สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผมมาไต่แมงจีนูนครับผมนี่ครับผมเห็นแล้วครับพี่น้อง มามามาครับผมมื้อนี้สิพาพี่พาน้องพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผมมาไต่แมงจีนูนนำกันครับผม นี่ครับผม ก็เห็นแล้วพี่น้อง เห็นตัวหนึ่งครับผม ก็บ่หลายพี่น้อง มันก็สิอยู่ อันน้ำกกลำดวนครับผมเพิ่นสิกินใบลำดวนครับแมงจีนูนครับผม แต่ว่ามันก็อยู่สูงๆหุ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวครับผมได้ส่วนก็ สิ ทำการ ต่อยให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่พี่น้อง อุปกรณ์พี่น้อง อุปกรณ์บ่าวโช่นครับผมกระซิบ ไต่ไปเลยครับผมนี่พี่น้อง เอาไปส่วน เพิ่นก็สิตกลงใส่อันแนวอันนี้เฮาพี่น้อง แนวต่อยเฮาพี่น้องอุปกรณ์ การต่อยครับผมเบิ่งพี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับผม ปึ๊บตกลงใส่ ลงใส่แนวต่อยเฮาครับผม ตัวอยู่เทิงสูงๆครับก็ทำใหม่ขึ้นมาพี่น้อง ทำใหม่ขึ้นมาครับผม ใหม่ขึ้นมาครับ นี่ครับผม สั่นค่อยๆพี่น้อง มันตกลงใส่ แนวแนวแนวต่อยเฮาพี่น้อง ปึ๊บครับผม นี่ครับผม โอ้ยต้นสูงแท้พี่น้อง ต่อยคือเราครับผม หากินของสูงมื้อนี้พี่น้อง ต่อยแมงจีนูนครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับผม ก็สิตกลงใส่ แนวต่อยเฮาครับผม แล้วพี่น้องเข้ามา แนวบาโซนกะสิ นี่เราเข้าเบิ่งครับผม ว่าเฮาสิได้กันจักโตครับผม นี่ครับผม กะทุลักทุเลในเด้อพี่น้อง นี่ครับผม นี่พี่น้อง จีนูนครับผมที่เฮา ต่อยบางหันพี่น้องนี่ครับผม จีนูนที่เฮาต่อยครับผม นี่ครับผมโอ้ยคักบ่พี่น้องมื้อนี้ครับผม มาต่อยแมงจีนูนนำบ่าวโช่นครับผม ไปครับผมเดี๋ยวบ่าวโช่นก็สิได้ การเก็บก่อนครับผม ครับผมนี่พี่น้อง จีนูนที่เฮา นี่ครับผมพี่น้อง จีนูนที่เขาต่อยลงมาบางหันครับผม เอาให้เบิ่งร้ายบ่ได้พี่น้องสิบินหนีครับผมนี่ครับผมนี่ ต่อยมาบางหันครับผม ไปไปไปตามหลุมตามชมกันดีครับผมครับผมกับพ่อหอยอีกแล้วพี่น้องต้นหนึ่งครับผม นี่ครับผม ตัวเมจีจีนูนครับผมเห็นบ่พี่น้องนี่ครับผม เห็นแต่ตามันพี่น้อง นี่ครับผม มาลาจีนูนน้ำบาวโซนครับผม จีนูนกับจีนูนคังครับผม จีนูนคังหน่อยคังแดงหน่อยครับผมแต่ว่าบ่ทันเป็นแดงใหญ่ครับผมนี่พี่น้องตัวนึงครับผม พี่น้องเซ็ตหรือบ่ครับผม ป้าบพี่น้อง จับเลยครับผมตัวนี้ต้นมันบ่สูงพี่น้องบ่าวโซนก็เลยจับได้ครับผม นี่พี่น้อง ให้พี่น้องเอาเบิ่งครับผม นี่ครับผม ที่โน่นครับผม นี่ครับผม จับเลยพี่น้อง มันกะ มันบ่สูงพี่น้องบ่าวโซนก็เลยได้จับครับผม มามามาครับผมมาลุ้นนำกันดีครับพี่น้องนี่ครับผม โตดโปดเลยพี่น้องกลนองตรงพี่น้อง กลงามคักครับผม จีนูนครับพี่น้อง หลายจีนูนน้ำบาวโซนครับผม คักคักมือนี้ครับผม จับเลยพี่น้องปั๊บ อ่าพี่น้อง มันก็มีตัวโตน จับต่ำๆครับพี่น้องนี่พี่น้องอีกตัวหนึงครับผม นี่ครับผมงามๆเลยพี่น้องกลนตรงๆครับผม จับปั๊บพี่น้อง หลาจีนูนน้ำบาวโซนครับผมมือนี้หาของสูงครับผม กินของสูงมือนี้หลาจีนูน <laughs> เอาพี่น้องนี่ตัวนึงครับผมโอ้ตัวนี้เพิ่นขึ้นบ่ทันครับผมจับหนีเลยพี่น้อง จับไปกก คันสั่งหรือกกสาบเสือกกอีเทิร์นครับผม นี่ครับผม จับเลยพี่น้อง นี่ครับผมเอาพี่น้องนี่ครับผมตัวนึงพี่น้อง หลายจีนูนน้ำกันครับผมมือนี้ กำลังขึ้นครับพี่น้อง จะไม่เป็นขึ้นจะไม่เป็นตกลงมาดอกพี่น้องบาวโซนกับบ่ฮู้คือกัน ไปไปไปลุ้นไปชมไปตามลุ้นตามชมน้ำกันอีกครับผมว่าพี่น้องว่าบ่าวโซนสิได้แม่จีนูนให้พี่ให้น้องครับเบิ่งอีกหรือบ่ครับผมไปครับผม ครับผมเบิ่งบาดนี้พี่น้องบ่าวโซนก็สิถ่ายตัวมุมสูงให้เบิ่งเด้อครับผมพี่น้อง ครับผม ครับพี่น้อง สั่นๆพี่น้องก็สิตกลงใส่แนวโต๊ะแนวตอยเฮาพี่น้องนี่ครับผม ครับผม สั่นๆๆพี่น้องก็สิตกลงใส่แนว ตอยเฮาพี่น้อง ตัวนี้มุมสูงครับผม ว่ากะบ่อนนี้มัน มันก็บ่ยากปานใดบ่าวโซนก็เลย ให้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับผม เด้อพี่น้อง สูงแฮงพี่น้อง บ่ว่าสิเห็นหรือบ่ครับผม พี่น้อง สูงคักครับผม สูงขึ้นไปอีกพี่น้อง โอ้ยหัว สูงแฮง เอาครับผม ทุลักทุเลแน่พี่น้อง นะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเฮาครับผมสำหรับ พี่น้องผู้ที่เขามารับชมครับผมเบิ่งพี่น้องบ่าวโซนเสเบิ่ง ตัวบ่าวโซนต่อยมาบางหันครับผม ต่อยลงมาครับบ่มีผู้ซอยพี่น้องก็ลำบากแน่แบบนี้นะครับผม นี่พี่น้อง บ่าวโซน ต่อยลงมาครับผมเบิ่งพี่น้อง ต่อยลงมาบางหันครับผมนี่ ครับผม ต่อยลงมาตะกี้นี่ครับผม กระเป๋าเก็บพี่น้อง ถ้าบ่เก็บเพิ่นสิบินหนีครับผม เก็บก่อนพี่น้อง เอายากแน่ครับผม ก็ อยากให้พี่ให้น้องเราเห็นครับผมว่า ลำบากส่ำใดครับผมกว่าสิได้จีนูนมาตัวหนึ่งตัวหนึ่งครับผมนี่พี่น้อง บ่ได้ไปขุดครับพี่น้องมื้อนี้ไปไต่ครับผม นี่ครับผมอุ้ยพี่พี่น้อง ไปไปไปตามลุ้นตามชมกันอีกครับผมว่าโซนสิ พออีกหรือบ่ครับพี่น้อง พอแล้วครับผมนี่พี่น้อง จีนูนครับผม ตัวเดียวคือเก่าพี่น้อง จับปั๊บพี่น้อง ไปไปลุ้นไปชมกันอีกครับผม อ้าวเจออีกแล้วครับผมพี่น้อง นี่พี่น้อง กำลังกินแบบ มีพี่มันเลยครับปั๊บพี่น้อง ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันอีกครับผม เอาสิเจอโตอีกหรือบ่ครับผม อ้าว โตอีกแล้วครับผมนี่พี่น้อง จีนูนครับผม มาไต่จีนูนนำกันครับผมมื้อนี้ ไปครับผม จับเลยขยางต่อพี่น้อง หาไปเรื่อยๆครับผม หาไปเรื่อยๆว่าสิพออีกหรือบ่ อ๋อ กุกยัง ไม้ใหญ่พี่น้อง ต้นไม้แบบใหญ่เลยพี่น้องมือ แถวนี้คือสิมีเรือเพิ่นนี่ต้นเดียวครับผม ไปครับผม มามัว ชมกกไม้ใหญ่อยู่นี้ คือสิบ่ได้หยัง ไปกินกันต่อครับผม เอาสิพอกันพอที่โน่นอีกหรือบ่ครับผม ป่ามันก็แห้งแล้งครับพี่น้องมันก็เลยบ่ค่อยปานใด กกลำดวนก็หลายอยู่ แต่ว่าที่โน่นก็บ่ค่อยมีพี่น้อง อ้าวเจออีกแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับผมจับปั๊บพี่น้อง ไปครับผมติดตามลุ้นตามชมกันอีกว่าเราสิพ้ออีกหรือบ่ครับผม ไปครับผมเข้าไปลุ้นกันต่อว่าสิพ้ออีกหรือบ่ครับผม เราปลาลำดวนคือเก่าครับผม หมุนไปน้ำปลาน้ำหกนี่แหละพี่น้อง อ๋อพี่น้องนี่ครับผม อืมพอแล้วพี่น้อง ปั๊บพี่น้อง ได้ ไหนมาแล้วครับผม กินนู่นครับพี่น้อง ไปครับผมไม่รู้อีกแล้วพี่น้อง อ้าวพี่น้องเจออีกแล้วครับผม ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ปั๊บพี่น้อง ได้คือเก่าพี่น้อง ไปครับผมไปลุ้นกันต่อครับผม อาสิพออีกหรือบ่พี่น้อง บองละโตครับผม ที่โกบ่ได้พี่น้อง งานกันต่อครับพี่น้อง อ่าพี่น้องเจอแล้วครับผม ตอนเราอยู่สามโคกพี่น้องเจอสิพอตัวหนึ่งครับผม เพราะว่าฝนบ่ทันลงครับพี่น้องมันก็เลย บ่ทันออกปานใดครับที่นู่น แต่ว่าก็พอมีได้จับครับผมห่างๆย่างไป จนว่าจะพอตัวหนึ่งครับผม แต่ยังดีกว่าบ่พอเลยครับผม ไปครับผมไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง โอ้นี่พี่น้อง นี่ครับผม ตัวหนึ่งพี่น้อง ปั๊บ นี่พี่น้อง ได้อยู่ครับผม ไปไปลุ้นอีกครับผม ว่าเฮาสิพออีกหรือบ่เจอตัวมันอีกหรือบ่ครับพี่น้อง นะ ย่างไปนำกันครับพี่น้อง หมุนป่าหมุนดอนไป หาที่นู่นครับผม ป่าลำดวนหาพี่น้องเจอแล้วครับผม นี่ เนาะ กำลังกินอยู่ครับผม กำลังกินใบลำดวนอยู่แซ่บๆพี่น้องจับปั๊บพี่น้อง เอา จับแล้วเราก็ไปลุ้นต่อครับผม ว่าสิเจออีกหรือบ่ เนาะ ลุ้นนำกัน สงสัยสิบ่มีครับผมไปกันต่อ นี่พี่น้อง ครับผม นี่พี่น้อง กำลังกินอยู่พี่น้อง มันกำลังกินอยู่ครับผม กินแซ่บๆพี่น้องเราก็จับปั๊บเลยพี่น้อง ไปไปลุ้นกันอีกครับผม เจอตัวอีกหรือบ่ อืมนี่ครับพี่น้องผลงานเฮามื้อนี้ครับผม ผลงานที่เฮาไปไต่จีนูนมาครับผม อุ้ยคักคักคักครับผมเบิ่งครับผม อุ้ยพี่น้อง จีนูนครับผม ไปไต่จีนูนครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวโซนก็ขอฝาก ช่องบ่าวโช่น Channel เนาะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง นี่ครับผมจีนูนครับผมที่เฮาไปไต่มามื้อนี้ครับผม อืมคักคักคักพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับผม วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ